สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday ครับวันนี้คุณอยู่กับผมแม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลและคุณณัฐณัฐวดีวงศ์ทศรัตน์ครับ
คุณผู้ฟังคะหัวใจของการพัฒนา Product คือเราจะต้องเรียนรู้ข้อมูลจาก Product ของเราให้เร็วที่สุด และนำข้อมูลเหล่านั้นมาใช้ในการตัดสินใจเพื่อปรับปรุงการให้บริการ วันนี้คุณ First พัชรมัย ตติยวัฒนชัย Principal Product Manager จะมาเล่าให้ฟังว่าการมัดใจลูกค้าด้วยข้อมูลจาก Product ของเรานั้นทำอย่างไร จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ในตอนนี้ค่ะ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า
สวัสดีค่ะคุณ First ยินดีต้อนรับสู่ Tech Monday นะคะ ก่อนอื่นอยากจะขอให้แนะนำตัวเองให้กับท่านผู้ฟังนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ First นะคะ พัชรมัย ตติยาวัฒนาชัย ก็เป็น Principal Product Manager อยู่ที่บริษัท Travel Tech แห่งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ จริงๆก็ทำงานเกี่ยวกับ Product มาประมาณ 5 ปีได้แล้ว แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือเป็น Analyst ก็คือวิเคราะห์ข้อมูล ในทีม Marketing อยู่อีกก่อนประมาณ 2 ปีค่ะ รวมๆก็ 7 ปีที่อยู่ในวงการ Tech มาค่ะ
โอเคอ่ะก่อนอื่นเลยครับ First อยากจะขอให้ First ช่วยแนะนำว่าเอ๊ะทำไม Product Analytics ถึงมีความสำคัญครับเผื่อท่านผู้ฟังไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อน
ก็จริงๆ Product Analytics นี่ถือว่าเป็นคำที่อาจจะเฉพาะทางกับวงการ tech นิดนึงเนาะ แต่ว่าจริงโดยพื้นฐานแล้วก็คือว่าเวลาเราจะออกของชิ้นนึงมา product ชิ้นนึงมา หรืออาจจะแบบไม่ใช่ tech อาจจะเป็นออกแชมพูออกคอนโดใหม่ whatever it is เนี่ย ก็คือต้องใช้ข้อมูลในการตัดสินใจเนาะหลายๆ ครั้งบริษัทเนี่ยอาจจะมีเป้าหมายที่ค่อนข้าง ใหญ่มาก เช่นบอกว่าเพิ่ม profit เพิ่ม user ตัวสิ่งที่เรา build ออกมาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นผลโดยตรงชัดเจนขนาดนั้น เช่นสมมติบอกว่าเฟิร์สทำงานบริษัท Travel Tech เนาะ ก็แน่นอนเราอยากได้ยอดจองมากขึ้น แต่ของที่เฟิร์ส launch ออกมาอาจจะเป็นแค่ฟิลเตอร์อันนึงบนเว็บไซต์ มันอาจจะวัดผลค่อนข้างยาก งั้นเราอาจจะมี metric ต่างๆ ที่เรียกว่า secondary metrics มีคนกดกี่คน มีคนใช้เวลากับมันกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นเรื่องของ user interaction data customer segmentation หรืออาจจะเป็นการดู customer journey ต่างๆ มาประกอบในการตัดสินใจ ก็เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อ support product นั่นแหละ ว่างั้นเถอะ
อืมค่ะทีนี้เราพอรู้แล้วว่า Product Analytics คืออะไรทำไมมันถึงมีความสำคัญมากล่ะคะในการพัฒนา Product
ก็อย่างที่เล่าไปเนาะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ย product ที่เราออกมาหรือว่าของที่เราออกมาเนี่ยมันอาจจะค่อนข้างห่างไกลกับ เป้าหมายของบริษัท ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราทำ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 ไปแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วบริษัทจะก้าวไปข้างหน้าตาม metric ที่ตัดสินใจไว้ตอนแรกเนี่ยจริงหรือเปล่า บางทีหลาย ๆ ครั้งเฟิร์สเห็นเพื่อน ๆ หรือว่าบริษัทที่เคยไปคุยเนี่ย ปล่อยฟีเจอร์ออกมาประมาณสัก 7-8 ฟีเจอร์ใช้เวลาพัฒนาไปหลายเดือนปรากฏสิ้นปีมาแล้วบริษัทอยู่ที่เดิมยอดผู้ใช้ไม่ได้เพิ่มขึ้น
อืม
ค่อยกลับไปดูตอนนั้นว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าของที่เราปล่อยออกไปเนี่ย ไม่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเราเช่นเราปล่อยของที่เหมาะสำหรับลูกค้าอายุช่วงวัย30ขึ้นไปแต่กลายเป็นว่าจริงๆแล้วผู้ใช้หลักของเราเนี่ยอายุต่ำกว่า 30คือเราเสียเวลาไปเยอะมากเพราะเราทำของปล่อยของออกไปโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากำลังทำให้ใครอยู่หรือมันเป็นที่ชอบ
อืม อ่า อืมก็คือผิด user target
ไหมใช่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถทำ Product Analytics ตั้งแต่ เราเริ่มวางแผนจริงๆบางครั้งก่อนจะปล่อยฟีเจอร์เราทำ customer segmentation เราทำ user research ตั้งแต่วันนั้นเลยเราก็จะไม่เสียเวลาตรงนี้
อืม
อ้าวทีนี้ฟังดูน่าสนใจมากแต่ว่าเอ๊ะแล้วเราจะวัดความสำเร็จของ Product ยังไงอะครับคุณเฟิร์สพอจะมีเคสตัวอย่างที่เอาผลลัพธ์หรืออะไรเงี้ยมาวิเคราะห์แล้วเอามาใช้เป็นเคสให้ดูได้ไหมครับ
จริงๆเล่าเป็น journey เลยก็ได้อย่างที่บอกว่าบางครั้งก่อนที่เราจะเริ่มผลิตของชิ้นนึงขึ้นมาหรือผลิต product อันนึงออกมาเนี่ย เราเริ่มตั้งแต่ว่าเราทำทำไมก่อนเนาะ
อืม
เช่นเทคนิคที่ทำได้ก็ทำ survey กับลูกค้า ส่งอีเมลถามเลยทำกระดาษก็ได้หรือทำ user research คือเราไปนั่งคุยกับลูกค้าเป็นสัก session เล็ก6คนก็ได้มีเรา1คนมีลูกค้า6คนสัมภาษณ์เขาเลยว่าเขาอยากได้อะไรเราเก็บข้อมูลก่อนว่าทำไมเราถึงจะต้องออกฟีเจอร์เหล่านี้ pain point ของลูกค้าคืออะไรนั่นคือก่อนที่เราจะสร้างของด้วยซ้ำเนาะ
อืม
พอเรา launch ของไปแล้วเราก็ต้องเริ่ม define แล้วว่าเอ้ยถ้าปล่อยของสิ่งนี้ไปเราคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกค้าอย่างที่บอกถ้าสมมติเราปล่อยฟิลเตอร์ออกมาอันนึงต้องมีคนเห็นมันมีคนเห็นมันกี่คนต้องมีคนกดมันมีคนกดมันกี่คนกดเสร็จแล้วลูกค้าใช้เวลาหาของน้อยลงไหมลูกค้าสามารถไปต่อหน้าถัดไปได้เร็วขึ้นไหมก็ define สิ่งเหล่านี้มาแล้วก็มาดูกันบางที่อาจจะใช้ AB framework AB test framework ก็คือแบ่งลูกค้าเป็น2กลุ่มเนาะเป็นกลุ่ม A ครึ่งหนึ่งกลุ่ม B ครึ่งหนึ่งเราก็ดูว่ากลุ่ม B เราเปลี่ยนพฤติกรรมเขาจริงหรือเปล่าเรามีฟิลเตอร์แล้วเขาทำนู่นนี่นั่นตาม metric ที่เรา define จริงหรือเปล่า
อืม
หรืออาจจะไปดูในเชิง long term เมื่อเรามีของเหล่านี้ต่างๆแล้วเนี่ยทำให้ลูกค้ามีความพึงพอใจมากขึ้นไหมมันก็จะมีอย่างเช่น NPS score Net Promoter Score เป็น satisfaction เนาะ คุณมีแนวโน้มจะแนะนำ product ของเราให้เพื่อนกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
ว่ากันไปหรือ retention ลูกค้ากลับมาใช้ผลิตภัณฑ์เรา อีกจริงไหมใน3เดือน6เดือนว่ากันไปจริงๆแล้วอย่างที่เล่าเนาะทุกๆจุดของการทำ product ขึ้นมาตั้งแต่ก่อนเริ่ม launch จนถึงหลังจบ cycle แล้วเนี่ยเราสามารถเอา data มาจับได้ทั้งหมดใช่
อืม
อืม ทีนี้เราพอเห็นความสำคัญแล้วนะว่าเราสร้าง Product สักตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องวัดความสำเร็จของมันแล้วก็วัดยังไงแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่า Data หรือข้อมูลที่เราเก็บเข้ามาเนี่ยมันถูกต้องแล้วก็เป็นสิ่งที่เราควรจะวัดมันจริงๆ ค่ะ
จริงๆอันนี้ยากนะคือแน่นอนว่ามันต้องลองอ่ะมันถึงจะรู้ว่ามันผิดหรือมันจะถูก จริงๆทริคส่วนตัวที่เวลาใช้เนี่ยก็คือว่าเราตั้งสมมติฐานก่อนหรือตั้ง hypothesis ก่อน อย่างยกตัวอย่างเช่นว่าอะไรดีล่ะ เราเปลี่ยนสีปุ่มปุ่มหนึ่งตอนนี้ปุ่มสีฟ้าแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นสีแดงทำไมเราถึงอยากจะเปลี่ยนมาเป็นสีแดงเราจะบอกว่าสมมติฐานของเราคือว่าสีแดงเนี่ยเป็นสีที่ตามทฤษฎีสีบอกว่ามีความเร่งรีบเร่าร้อนจะทำให้คนรู้สึกแบบจะต้องรีบตัดสินใจเป็น urgency อย่างเงี้ยใช่ไหมพอเรามี ทฤษฎีมาแบบนี้แล้วเนี่ยสมมติฐานเราจะบอกว่าเมื่อเราเปลี่ยนปุ่มจากสีฟ้าเป็นสีแดง คนจะกดเร็วขึ้น
อืม
เราใช้เวลาอยู่กับหน้านี้แล้วแบบรีบตัดสินใจกดเร็วขึ้น เราก็จะเริ่ม define ออกมาได้แล้วว่าอ๋อเราจะวัดว่าคนใช้เวลาอยู่หน้านี้กี่วินาทีก่อนที่จะกด
อืม
แล้วเราก็ค่อยเก็บข้อมูลมาดู ซึ่งมันจะมี bias แหละแต่ว่าถ้าข้อมูลมัน เป็นไปตามสมมติฐานของเราเราก็จะรู้สึกสบายใจอย่างนี้นะสบายใจถ้าข้อมูลออกมาแล้วไม่เป็นไปตามสมมติฐานของเราก็ต้องเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นสมมติฐานเราอาจจะผิด ก็เป็นไปได้หรือมันอาจจะมีปัญหาอื่นๆที่เราต้องวิเคราะห์กันต่อไปแต่ว่า แน่นอนย้ำนะว่ามันมี user bias คือบางทีสมมติฐานเราตอนแรกตั้งมาไม่ดีแล้ว Data มาเป็นไปตามนั้นหลายๆคนอาจจะไม่ได้เข้าไปดูผลอย่างละเอียดอันนี้ก็ต้องระวังตัวเองไว้ด้วย
อืมจริงๆมันก็ละเอียดอ่อนหรือว่าจริงๆมันเหมือนเป็นศิลปะนิดหน่อยนะครับเออแต่ว่าอืม
ใช่ก็ต้องใช้ประสบการณ์
อืม
อยู่พอสมควร
อืม
ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยกว่าเราจะเอาไอ้ตัวข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์จนรู้ว่าเอ๊ะเราจะตัดสินใจอะไรได้มาเนี่ยมันยากไหมครับหรือพอคุณเฟิร์สพอจะมีตัวอย่างเคสที่มันเออไอ้ข้อมูลที่ว่าเนี่ยเข้าใจยากเหลือเกินกว่าจะรู้ว่าเอ๊ะเอามาทำอะไรได้อย่างเงี้ยครับ
ก็มีตัวอย่างที่ก็เคยทำตอนจริงๆตอนสมัยอยู่ marketing ด้วยซ้ำคือตอนนั้นเนี่ยเฟิร์สดูตลาดจีนก็ท่องเที่ยวตลาดจีนเป็นตลาดใหญ่เนาะ
อืม
ก็เราก็มีสมมติฐานว่าถ้าเราให้ส่วนลดลูกค้า ลูกค้าก็จะจองมากขึ้นอ่ะ
อืม
make sense ส่วนสมมติฐานที่ง่ายที่สุดในโลกใบนี้ แล้วเราก็มีสมมติฐานต่อไปอีกว่าถ้าเราให้ส่วนลดลูกค้าลูกค้าจีนเนี่ยจะจองมากขึ้นเยอะกว่าลูกค้าชาติอื่นๆเพราะว่าลูกค้าจีนเป็นลูกค้าที่ชอบของถูกอันนี้ทุกคนก็รู้สึกว่าเอ้ยเป็นเรื่องปกติ
อืม
เราก็ทำ experiment นี้แล้วเราก็เห็นการจองเยอะขึ้นจริงแล้วก็ happy แล้วก็มีความสุขปรากฏว่าพอหลังจากนั้นผ่านไปอยู่หลายเดือนอยู่พอสมควรเราอยากจะเจาะลึกไปมากขึ้นเราอยากรู้ว่าลูกค้าจีนที่ว่าเนี่ย คนนึงจองโดยเฉลี่ยกี่ booking ต่อกี่เดือนอะไรก็ว่ากันไปเราก็มานั่งดู Data แล้วดันไปเจอว่าจริงๆแล้ว ลูกค้าจีนจอง1คนคือ1 member ID เนี่ยเป็นร้อยๆ booking เลย
อืม
โอ้
เอ้ยมันมีอะไรสักอย่างไม่ถูกต้องแหละเอ้ยมันยังไงวะแล้วก็เข้าไปดูแล้วเราก็รู้สึกว่าแสดงว่าเอ้ยมันน่าจะมีลูกค้าที่เหมือนเป็นรับจอง
อืม
อืม
แบบจองราคาถูกเอาไปขายต่อราคาแพงอย่างเงี้ยเพราะว่
แปลงร่างเป็นยี่ปัวไปละอืม
อืม
าที่จีนเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้สะดวกเหมือนประเทศอื่นๆนะ Google ก็ใช้ไม่ได้
อืม
Facebook ก็ใช้ไม่ได้มันเลยมี service ตรงนี้เข้ามา ซึ่งพอเราย้อนกลับไป experiment เมื่อหลายเดือนที่แล้วที่เราบอกว่านี่ไงให้ส่วนลดแล้วลูกค้าจองเพิ่มเราไปดู Data ใหม่ปรากฏว่าถ้าเราตัดคนที่มีลักษณะจะเป็น travel agent พวกนี้ออก ผลเปลี่ยนเลย
อืม
คือณวันนั้นก็คืออ่ะเดี๋ยวงั้นเรากลับไป analyze ข้อมูลทั้งหมดตลอดหลายเดือน experiment ที่ทำมาทั้งหมด
อืม
แล้วมันเปลี่ยน strategy ไปเยอะอยู่พอสมควรคือแทนที่เราจะ
อืม
optimize ราคาสำหรับลูกค้าทุกคนในจีนเป็นแบบกลุ่มเดียวกัน เราจะต้องเริ่ม segment แล้วว่ามีลูกค้าที่มีลักษณะแนวโน้มจะเป็น travel agent กับลูกค้าที่เป็น individual ปกติ
อื
ก็ใช้เวลาก็อย่างที่บอกนะเวลาเราไม่ได้
ม
analyze ข้อมูลหรือเรา analyze ไม่ครบถ้วนเนี่ยเราบางทีเราไม่รู้ แต่พอเรารู้แล้วกลับไปทำใหม่ มันก็เสียเวลาไปหลายเดือนอยู่พอสมควร
อืมเรียกว่าจริงๆแล้วเราตั้ง
ใช่
hypothesis ตามตำราเป๊ะเลยนี่แหละข้อมูลก็
ใช่เราแค่ไม่รู้เราแค่ไม่เห็น
ข้อเออ
data ตรงนั้น
ข้อมูลก็ออกมาแบบว่าเออเหมือนที่เราจะคิดไว้แต่พอไปดูจริงๆเฮ้ยมันไม่ใช่แฮะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ก็เกิดขึ้นซึ่งณวันนั้นพอเรารู้แล้วเนี่ยเราไปทำตลาดอื่นๆ
อืม
สมมติย้ายตลาดไม่จีนและเราไปดูตลาด ABC เราก็มีภูมิคุ้มกันแล้วอะว่างั้นเถอะเรามีประสบการณ์แล้วทุกครั้งเราก็จะเอา practice อันนี้มา
อืม
ใช้เสมอ เพราะฉะนั้น
อืม
ถามว่าย้อนกลับไปที่คำถามว่ารู้ได้ยังไงว่า Data มันถูก ไม่รู้หรอกจนกว่าจะลองทำ
อืม
แล้วประสบการณ์
อืม
<laughs> จะ
อืม
อืม
สอนเราเองว่าเอ้ยดูอันนี้สิดูอันนั้นสิ
อืมแล้วเราก็จะค่อยๆค้นพบไปเองแหละ
ใช่ใช่
อืม อันนี้สงสัยเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ มันคือ outlier เนอะเวลาเราดู data พวกนั้นทีนี้ตอนที่ไปตลาดอื่นเนี่ยมี outlier อื่นๆไหมคะ behavior มันเหมือนกันหรือเปล่ากับตลาดจีน
จริงๆก็มีแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ extreme เท่าอย่างเช่นแน่นอนว่าตลาดแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมี
อืม
preference ต่างกันเช่นเรื่องของราคาเนาะมันก็ขึ้นอยู่กับค่าครองชีพขึ้นอยู่สถานการณ์เศรษฐกิจในประเทศต่างๆนานาเพราะฉะนั้นการให้ส่วนลด
อืมอืม
5% เนี่ย แต่ละประเทศอาจจะไม่เหมือนกัน
อืม
ยกตัวอย่างอย่างหนึ่งคือเรื่อง price display ก็มีผลเช่นอย่างในประเทศไทยเนี่ย50 บาทบางคนก็จะบอกเยอะน้อยไม่รู้แหละ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติเราไปในประเทศที่ currency มันใหญ่มากเช่นเกาหลี Korean won หรือว่า Indian rupee อะไรเงี้ยตัวเลขมันอยู่หลักแสนหลักหมื่น
อืม
ใช่ไหมมันก็จะดูเลขมันดูเป็นเยอะขึ้นอีกนิดนึงถ้าเราไปฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรป ปกติแล้วยอดจองมันอาจจะบอกว่าเอ้ย โรงแรมคืนนึงอาจจะ100เหรียญ200เหรียญ 5% มัน5 USD
อืม
น้ำขวดหนึ่งก็3 USD แล้วอ่ะเพราะฉะนั้น
อืมอืม
การให้เป็นเปอร์เซ็นต์หรือการให้เป็น amount แต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน มันไม่ได้ถึงกับเป็น
อืม
outlier แต่ว่า customer segmentation มีผลค่อนข้างเยอะ
อืม อืมอืมน่าสนใจมากเลยแล้วย้อนกลับไปนิดนึงตอนที่คุณเฟิร์สพูดถึงว่าบริษัทมี
ใช่
ตั้งเป้าหมายเนาะทีนี้เวลาสร้าง Product อย่างถ้าเราอยู่ในบริษัทที่เป็น corporate ใหญ่ๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ต่อกับ vision ของบริษัทมากขนาดนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะทำยังไงในทีมของเราเนี่ยให้มันต่อกับ vision เหล่านั้นให้ได้
เป็นคำถามที่น่าสนใจจริงๆอันนี้ต้องบอกว่า ยากแล้วก็แล้วแต่บริษัทแล้วแต่ industry นิดนึง ส่วนมากแล้วจะแนะนำให้เหมือน bridge metrics กลับลงมาเช่นสมมติว่าเรา ถ้ายกตัวอย่างที่ relate ได้นิดนึงอาจจะบอกว่า เราเป็นเว็บไซต์ขายผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมเรามีเว็บไซต์แล้วก็คนเข้ามากดซื้อแล้วเราก็ส่งของไปให้อะไรเงี้ย
อืม
เราจะบอกว่าเป้าหมายหลักของเว็บไซต์อันนี้ก็คือให้คนกดซื้อง่าย
อืม
เราอาจจะลอง break มันออกมาดูว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้คนกดซื้อเยอะขึ้นอ๋อมันมาจากมีคนมา land มาที่เว็บไซต์เรามากขึ้นแล้วเมื่อคน land แล้วคนหาของเจอแล้วก็ convert คือกดจ่ายตังค์มากขึ้น
อืม
สมมติเอา part แรกก่อนบอกว่าคน land มาที่เว็บไซต์เรามากขึ้นแบ่งต่อไปอีกเราจะ land คนมาได้ยังไง1คน type www. ชื่อเว็บไซต์เราเลย
อืม
หรือมาผ่านทางแอป
ค่ะ
หรือมาผ่านทางกดมาจาก Google หรือ land ผ่านมาจากลิงก์บน Facebook Twitter และ Instagram
ค่ะ
เราค่อยไปแตกอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะแต่ละ Channel เนี่ยเราจะทำยังไงสมมุติถ้าเราเป็นเจ้าของ Channel Facebook
อืม
เราก็บอกว่าทำยังไงคือเวลาเรายิงคอนเทนต์บน Facebook เนี่ยทำยังไงให้คนกดลิงก์แล้ว land ไปที่เว็บไซต์ให้ได้มากที่สุด
อืม
อาจจะแบ่งต่อไปอีกก็ได้ว่าทำยังไงให้คนกดลิงก์บน Facebook มากที่สุด 1 คนต้องเห็นเยอะทำยังไงที่ยิง ad ออกไปให้คนเห็น impression 2 ad มันต้องเขียนคำยังไงให้คนอยากจะกดไม่ใช่แค่เห็นแล้วผ่านไป
อืม
เพราะงั้นจากเป้าหมายของบริษัทข้างบนเนี่ยมันสามารถแตกลงมาเล็กๆๆๆลงไปได้อีกแล้วเราเนี่ยก็จะมองย้อนกลับไปว่าอ๋อสิ่งที่เราทำเนี่ย มันตอบโจทย์บริษัทได้เพราะว่าอันนี้จะไป drive อันนี้จะไป drive อันนี้แล้วก็จะไป drive อันนี้
อืม
ก็ต้องค่อยๆค่อยๆใช้เวลาศึกษาแล้วก็พยายามทำความเข้าใจแล้วก็
ใช่
ทำให้มันไปอยู่ในแนวทางเดียวกันให้ได้นั่นแหละเนาะ
ใช่คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าการจะทำ Analytics ให้ดีเนี่ยเราต้องเข้าใจ business ของเราถึงได้บอกว่ามันค่อนข้างขึ้นอยู่กับ industry แล้วก็ company มากๆว่า
อืม
ในแต่ละ industry เนี่ยสิ่งที่สำคัญก็ไม่เหมือนกันแล้วก็วิธีการ operate ก็ไม่เหมือนกันอย่างที่บอกถ้าเป็นเว็บไซต์ออนไลน์ก็จะเป็นแบบนี้
อืม
ยกอีกอย่างหนึ่งให้เห็นภาพอาจจะบอกว่าเราขาย ขนมแล้วก็ไปฝากวางที่ร้านหน้าปากซอย ไม่ tech เลย basic สุดเลย แต่เราบอกว่าเฮ้ยเป้าหมายของเราคือเราอยากได้กำไรมากขึ้น กำไรมาจากอะไรมาจากจำนวนยอดขายคูณกับกำไรต่อชิ้นที่เราขายได้
อืม
ใช่ไหมถ้าเราอยากจะได้กำไรต่อชิ้นมากขึ้นเราจะทำยังไงให้ลดต้นทุนหรือเราต้องขึ้นราคา
อืม
เราทำยังไงให้ขายได้มากขึ้นเราจะไปฝากร้านเพิ่มนอกจาก1ล้านไปฝาก10ล้านเลยไหมติดป้ายให้ส่วนลดต่างๆนานาเราค่อยๆแตกลงไป
อืม โหฟังดูแล้วดูน่าสนใจและดูมีเทคนิคที่ต้องใช้เยอะแยะมากเลยนะครับแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าอ่ะถ้าสมมติว่าท่านผู้ฟังเขาอยากจะเริ่มต้นแล้วล่ะคุณเฟิร์สพอจะแนะนำได้ไหมว่าเอ๊ะเขาควรจะไปเริ่มต้นจากอะไรหรือดูเครื่องมืออะไรที่เขาสามารถเอามาใช้ได้
เอาเรื่องเครื่องมือก่อนละกัน เครื่องมือจริงๆแล้วถ้าเป็นบริษัท
อืม
tech ในตลาดที่ดังที่สุดเลยก็คือ Google Analytics เขาบิวมาค่อนข้างครบ
อืม
มีทุกอย่างตั้งแต่ track user interaction track branding ต่างๆว่ามาจากช่องทางไหนอะไรเงี้ย A/B test ก็ทำได้อยู่พอประมาณ หรือถ้าเกิดยังไม่ได้มีเว็บไซต์ของตัวเองที่จะ track ขนาดนั้นสมมติเราเพิ่งเริ่มมาเรา เน้นทาง Facebook ทางช่องทางโซเชียลมีเดียจริงๆแล้วแต่ละแพลตฟอร์มต่างๆไม่ว่าเป็น
อืม
Facebook เป็น YouTube เนี่ยเขาก็มี tracking พวกนี้ provide อยู่แล้วเป็น report ออกมาค่อนข้างสวยเริ่มจากของพวกนี้ก่อนก็ได้แล้วถ้าวันหนึ่งเรา บริษัทใหญ่และเรามี resource มากแล้วอาจจะลองดูว่าเราอยากจะ build in house เองหรือเปล่า คือถ้าเรามีทีม IT มีทีม Tech ที่โอ้โหคนเยอะมากเลยมี resource เพียงพอเนี่ยจริงๆบางครั้งการทำเอง in house ก็อาจจะมีประโยชน์กว่า คือเราก็สามารถ customize ได้ทุกอย่างเลยใช่ค่ะก็เป็นเรื่อง tools ย้อนกลับไปคำถามแรกเนาะว่าแบบจะเริ่มยังไงดีอะไรเงี้ยก็ เริ่มจากของง่ายๆก่อนนี่แหละ ตั้งโจทย์ก่อนตั้ง hypothesis ก่อนว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยค่ะทำทำไม
อืม
พอเรารู้ว่าเราทำทำไม เราก็จะสามารถวัดผลได้ว่ามันเป็นไปตามนั้นจริงไหม หลายคนที่เฟิร์สเคยคุยด้วยเนาะ จะจ้ำไปที่ tools เลย ยังไม่รู้อะว่าเราจะวัดผลอะไร integrate กับ Google Analytics ก่อน มี Data อะไรเดี๋ยวค่อยไป track
อืมใช่เหมือนเป็นท่าพื้นฐานนะอืม
ขอไปทำก่อนกลับใหม่
อืม
เรากำลังอยากจะวัดผลอะไร แล้วมันไอสิ่งที่เราจะวัดผลเนี่ยจำเป็นต้องใช้ tools อะไร
อืมโอเค
ตั้งธงตั้ง hypothesis ก่อนสำคัญที่สุด
ครับโอเคก็เรียกว่า ได้ความรู้กับเรื่องของ Product Analytics ไปอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะครับก็ก่อนจากกันเนี่ย First มีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ก็คิดว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูรายการเนี่ยน่าจะเป็นคนสาย tech อยู่แล้วเนาะคิดว่าวันนี้น่าจะตอบโจทย์ไปพอประมาณหนึ่งแล้ว จริงๆถ้าอยากฝากคืออาจจะเป็นคนที่วันนี้อาจจะยังไม่ได้อยู่วงการ tech แต่ว่าอยากจะเข้ามา รู้สึกว่าหลายคนอยากเป็นแบบนั้น แล้วก็หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเข้ายาก
อืม
รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นโลกอะไรก็ไม่รู้ที่จะไม่เข้าใจอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะถ้าอย่างที่เล่ามาวันนี้เนาะหลายๆอย่างการทำ product ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยคือการเข้าใจว่า business ของเราทำอะไร ทำไปเพื่อใครทำไปแล้ววัดผลอย่างไร
อืม
เริ่มจากตรงนั้นก่อนจริงๆมันสามารถฝึกได้จากบริษัทที่ท่านอยู่วันนี้หรือจริงๆแล้วมองของรอบตัวหนังสือเล่มนี้ที่วางอยู่บนโต๊ะนี้ประสบความสำเร็จวัดผลอย่างไรเทียบ
อืม
อืม
กับอย่างอื่นเป็นยังไงลองฝึกของพวกนี้ก่อนก็ได้แล้วพอเรามีเหมือนพื้นฐานหรือมีประสบการณ์ตรงนี้แล้วมันสามารถเอาไป apply กับทุกๆบริษัทไม่ว่าจะเป็น tech หรือ non tech ได้ทั้งสิ้นค่ะ
อืม
ครับโอเค
ค่ะ โอเคค่ะงั้นวันนี้ก็ ขอบคุณเวลาของคุณเฟิร์สมากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนหวังว่าจะพบกันใหม่เร็วๆนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
Tech Monday Podcast Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า